สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง สุดท้ายไม่มีใครได้เกษียณจากความทุกข์ ถ้าไม่รู้จักปล่อยวาง ย้อนกลับไปในวันที่เราเพิ่งเริ่มต้น ชีวิตในวัยทำงาน ตอนนั้นเราคิดแค่ว่า ขอให้ได้งาน ขอให้ได้เงิน แล้วเราจะมีความสุข เราจะสบาย มีเงินใช้ มีของกิน มีของเล่น มีของไว้โชว์ ซื้อความฝันให้พ่อแม่ได้ ซื้อของขวัญให้แฟนได้ ชีวิตดูมีเป้าหมาย และไฟก็ยังลุกโชน แต่พอทำงานไปได้สักพัก ไฟเริ่มแผ่ว เสียงหัวใจเริ่มเบา ความสุขเริ่มหายไป พร้อมๆกับสุขภาพ และความสดชื่นที่เคยมี สิ่งที่เพิ่มขึ้น คือคำว่าเหนื่อย แบบไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ และสิ่งที่หายไป คือใจ ที่เคยเต็มด้วยความฝัน เรากลายเป็นแรงงานของระบบ ทำงานเหมือนเครื่องจักร ตามคำสั่ง ตามความคาดหวังของคนอื่น เราขยันกับงานมากกว่าขยันถามใจตัวเอง เราอดทนกับลูกค้า มากกว่าที่จะอดทนกับความทุกข์ของตัวเอง เราฝึกสมองให้คิด แต่ไม่ฝึกใจให้วาง เราวิ่งเก่งขึ้น แต่ไม่เคยเรียนรู้ว่า จะหยุดเดินเมื่อไหร่ ถึงจะไม่ล้มลงโดยไม่รู้ตัว หลายคนป่วยทั้งร่างกายและจิตใจ แต่ไม่กล้าหยุด เพราะกลัวถูกมองว่าอ่อนแอ กลัวว่าเราจะตกขบวนของความสำเร็จ กลัวว่าเราจะไม่เป็นคนที่ครอบครัวภูมิใจ กลัวว่าเราจะไม่ทันคนอื่น ทั้งที่ไม่รู้ว่าเราจะทันตัวเองหรือเปล่า บางคนถึงขั้นร้องไห้ในห้องน้ำ กลับบ้านไปก็ยิ้มให้ลูกๆ พูดดีๆกับพ่อแม่ แต่ในใจคือทะเลหมอกหนาแน่นที่ไม่มีใครมองเห็น แล้ววันหนึ่ง เราก็เริ่มถามตัวเอง นี่เราทำงานไปเพื่ออะไร เงินใช่ไหม ใช่ แต่ทำไมยิ่งมียิ่งเครียด ความสำเร็จใช่ไหม ใช่ แต่ทำไมยิ่งได้ยิ่งเหงา คำตอบเริ่มแทรกซึมในใจว่า เพราะเราทำงานหาเงิน แต่เราไม่เคยหาใจที่สงบเลย บางคนรอให้เกษียณค่อยไปปฏิบัติธรรม บางคนรอให้ไม่มีภาระก่อนถึงจะหาธรรมะ แต่แท้จริงแล้ว ธรรมะที่แท้จริง มันอยู่กับเราทุกวัน เวลาที่คุณเลือกที่จะไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ เวลาที่คุณเลือกที่จะไม่อิจฉา เวลาที่คุณเลือกจะยิ้มให้กับเรื่องแย่ๆ เวลาที่คุณรู้ว่าพอแค่นี้ก็พอ นั่นแหละธรรมะอยู่ตรงนั้น หลายคนบอกว่า เดี๋ยวแก่แล้วค่อยหยุด ค่อยสงบ แต่ความจริงคือ ใจที่ไม่ถูกฝึก มันจะฟุ้งซ่านหนักกว่าตอนทำงานเสียอีก เคยเห็นใช่ไหมครับ คนเกษียณที่ยังเครียด ยังพูดถึงแต่เรื่องงานเก่าๆ ยังไม่สามารถอยู่กับความเงียบ เพราะเขาไม่เคยฝึกวาง แม้แต่ในวันที่มีเสียงดัง สุดท้าย การทำงานที่ดี ไม่ใช่แค่ขยันและซื่อสัตย์กับบริษัท แต่คือการซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเองด้วย ว่ามันยังไหวไหม มันสุขอยู่ไหม มันอยากพักบ้างหรือเปล่า เพราะถ้าใจไม่เคยได้หยุดเลย วันที่ร่างกายได้เกษียณ ใจเราจะกลายเป็นนักโทษตลอดชีวิต คนเราหาเงินได้เท่าไหร่ ก็ใช้ได้แค่พอประมาณ แต่ถ้าหาใจไม่เจอ แม้จะรวยแค่ไหน ก็ไม่มีวันอิ่ม ตอนที่เรายังทำงาน เราเฝ้านับวันถอยหลังสู่เกษียณ เราคิดว่า แค่เราไม่ต้องตื่นเช้า ไม่ต้องฟังเจ้านาย ไม่ต้องเข้าออฟฟิศ ไม่ต้องกดดันเรื่องเป้า ชีวิตจะสบาย จะโล่ง จะสงบ แต่เมื่อถึงวันนั้นจริงๆ เรากลับเหงา เหงาแบบที่ไม่เคยรู้ตัว ตื่นเช้ามา ไม่มีใครโทรหา ไม่มีอีเมล ไม่มีประชุม ไม่มีใครรอฟังความคิดเห็น ไม่มีลูกน้อง ไม่มีหัวหน้า ไม่มีเสียงแป้นพิมพ์ ไม่มีตารางเวลา มีแค่เก้าอี้ตัวเดิมๆ กับเสียงทีวีที่เปิดกล่อมความว่างเปล่า เราเตรียมเงินไว้ใช้หลังเกษียณ แต่เราไม่ได้เตรียมใจไว้ใช้กับความว่างเลย ก่อนหน้านั้น เราเคยมีคุณค่า เพราะมีตำแหน่ง เรารู้สึกมีตัวตน เพราะมีหน้าที่ เรารู้สึกเก่ง เพราะมีคนฟัง เรารู้สึกสำคัญ เพราะมีคนพึ่งพา แต่พอไม่มีงาน เรากลับไม่รู้ว่า เราจะเป็นอะไรต่อไปดี เกษียณจากหน้าที่ แต่ไม่รู้จะใช้ชีวิตในฐานะอะไร ทุกอย่างเริ่มลดลง ยกเว้นความคิดฟุ้งซ่าน ร่างกายเริ่มเสื่อมโทรม เหนื่อยง่าย คนรอบข้างก็มีภาระของตัวเอง ลูกๆ โตขึ้นไปมีชีวิตของเขา เพื่อนร่วมงานแยกย้าย กลายเป็นอดีต ญาติพี่น้องก็ติดต่อกันห่างๆ สุดท้ายคือ เราเหลืออยู่กับความคิดในหัว ที่เต็มไปด้วยคำถาม ย้อนกลับมาเสียดแทงตัวเอง ทำไมตอนนั้นไม่อยู่กับครอบครัวให้มากกว่านี้ ทำไมถึงใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับการหาเงิน แต่ไม่ได้หาความสุขเลย ทำไมถึงไม่เคยให้อภัยตัวเอง ทำไมถึงปล่อยให้คนที่เรารักที่สุด กลายเป็นคนที่เราไม่ได้คุยกันอีกเลย เมื่อร่างกายไม่มีแรง เมื่อใจไม่มีคนให้พึ่ง เมื่อบ้านทั้งหลัง เหลือเพียงเรากับความทรงจำ เราถึงเริ่มมองเห็นสัจธรรม ว่าไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอด แม้กระทั่งตัวเราเอง เราเริ่มหันหน้าหาธรรมะ แต่ก็ยังทุกข์ เพราะเราเข้าไม่ถึง บางคนเริ่มฟังธรรม เริ่มเข้าวัด เริ่มอ่านหนังสือดีๆ แต่ใจก็ยังเต็มไปด้วยความขมขื่น เพราะเราไม่ได้เปิดใจเพื่อเข้าใจธรรม แต่แค่พยายามใช้ธรรมะเป็นที่พักใจแบบชั่วคราว ธรรมะไม่ใช่ที่หลบภัยชั่วคราว แต่คือแสงสว่างที่ต้องใช้เวลามองให้ทะลุถึง เกษียณที่แท้ไม่ใช่หยุดทำงาน แต่คือการเกษียณจากความยึดมั่นถือมั่น หลายคนตายทั้งที่ยังยึดอยู่กับเกียรติ กับตำแหน่งที่ไม่มีอยู่แล้ว กับเรื่องเล็กๆที่ยังไม่ให้อภัย กับคำพูดที่เคยแทงใจเมื่อสามสิบปีก่อน สุดท้าย ความทุกข์ที่ค้างอยู่ในใจ ไม่เคยเกษียณตามเราไปเลย ถ้าอยากมีบั้นปลายชีวิตที่สงบ อย่ารอให้เกษียณก่อน ค่อยฝึกใจ เริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้ ด้วยการปล่อยวันละนิด ปล่อยอารมณ์ ปล่อยความคาดหวัง ปล่อยความหวง จนวันหนึ่ง เราจะเข้าใจว่า เราไม่ต้องมีอะไรก็ได้ ถ้าเรามีใจที่รู้จักพอ และรู้จักวาง เคยไหม ตอนทำงาน เราอยากเป็นคนสำคัญ เคยไหม ตอนมีครอบครัว เราอยากเป็นคนที่ถูกรัก เคยไหม ตอนแก่เฒ่า เราอยากเป็นคนที่ไม่ถูกลืม แต่วันหนึ่ง เมื่อไม่มีใครจำ เมื่อไม่มีใครชม เมื่อไม่มีใครฟัง เราถึงเริ่มเข้าใจว่า แท้จริงแล้ว สิ่งที่เราต้องการ ไม่ใช่คนอื่นให้คุณค่าเรา แต่คือการเห็นคุณค่าในตัวเอง โดยไม่ต้องอาศัยใคร ความสงบไม่ได้มาเพราะไม่มีเรื่อง แต่มาเพราะใจไม่เป็นเรื่องอีกต่อไป สุดท้ายนี้ ขอให้ท่านผู้ฟัง จงพบแต่ความสุขความเจริญ สาธุ